ค่ะ วันนี้นะคะ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะสำหรับ เอ่อ สัตว์ที่เรียกว่าเป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่คู่พระบารมีของพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่สมัย เอ่อ เก่านะคะ เราเรียกว่าเป็นวันช้างไทยนะคะ เป็นวันที่เรามาช่วยกันให้กำลังใจกับช้างช้างทั่วทุกประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะที่ ที่อำเภอพบพระที่บ้านยะพอนะคะ ที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักนะคะ ของจังหวัดตากที่บ้านเพราะช้างนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมวันช้างไทย เป็นการ เอ่อ รวมชุม ชุมนุมช้างที่อยู่ในบริเวณบ้านยะพออำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ เรามีกิจกรรมผูกข้อมือช้างนะคะ หรือว่าสู่ขวัญให้กำลังใจกับช้างที่ช่วยกันมาทำมาหากินนะคะ หรือว่าช่วยกับชาวบ้านมาช่วยทั้งเรื่องการเกษตร เรื่องท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กิจกรรมนี้เป็นการอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็อนุรักษ์ช้างไทยให้คงอยู่กับชุมชนชาวไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ถึงแม้จะเป็นช่วงโควิดที่แพร่ระบาด แต่ตอนนี้ก็มีการแพร่ระบาดลดน้อยลงนะคะ เราก็มีการท่องเที่ยวในชุมชนช้างเล็กๆนะคะ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศมาให้กำลังใจช้าง มาจัด เอ่อ โต๊ะอาหารช้างให้ช้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดตาก ซึ่งตรงนี้อยากจะเรียนว่าถ้าหากสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชุมชนช้างที่บ้านยะพอ มาทำวิตามินให้ช้าง มาอาบน้ำให้ช้างนะคะ แล้วก็มานั่งช้าง พาจูงช้างเดินในป่าศึกษาธรรมชาติ แล้วเรายังมีการท่องเที่ยวในเชิงเรียนรู้นะคะ เรื่อง เรื่อง ในเรื่องของการท่องเที่ยวที่อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวในเชิงของการท่องเที่ยวครีเอทีฟนะคะ มาให้เด็กๆนักเรียนนะคะ ได้มา create อาหารท้องถิ่นทอผ้าในโครงการของตากค้าปลาวาฬนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากอยากจะให้นักท่องเที่ยวได้มาเรียนรู้ แล้วในเรื่องของการทำครีเอทีฟสินค้า เอ่อ ท้องถิ่นต่างๆนะคะ ก็อยากจะเป็นการกระตุ้นส่งเสริมวิถีวัฒนธรรมของชุมชนช้างนะคะ โดยเฉพาะมีเด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้านยะพอนะคะ ได้มีการทำอาหารท้องถิ่น ได้มีการแสดงวิถีวัฒนธรรม แล้วก็ได้มาเรียนรู้วิถีของชุมชนช้างได้ค่ะ